สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Siam Channel จะมาให้ข้อมูลและก็จะมาประกาศนะครับรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำว่านะครับใครที่ดูข้อมูลจาก Siam Channel ถึงจะขายได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้ไปโผล่ที่ช่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่โปรไฟล์ของ Siam Channel นั้นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับที่แอบอ้างแล้วก็ก๊อปปี้คลิปวิดีโอของเราออกไปนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอของ Siam Channel หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะให้ข้อมูลนะครับในส่วนของเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญที่มีราคาแพงในตลาดนักสะสมนะครับเหรียญนั้นมีมูลค่าสูงมากๆนะครับไปถึงหลักล้านเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับโปรดฟังคำบรรยายดีๆนะครับทำความเข้าใจนะครับเหรียญอะไรยังไงมีราคาสูงนะครับ มาในส่วนของนะครับในส่วนของเหรียญนะฮะที่จะให้ข้อมูลในวันนี้นะครับมีด้วยกันอยู่2เหรียญด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับที่ต้องบอกว่านะครับเอาง่ายๆเลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่นะครับอาจจะพบเจอกันหลายเหรียญหรืออาจจะนะครับทำให้ทุกคนนั้นนะครับตะลึงกับราคาเลยต้องบอกว่าตอนนี้ราคานั้นนะครับพุ่งแรงมากๆนะครับเรารับเข้าอยู่ที่เหรียญหนึ่งนะครับสูงสุดนั้นอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเหรียญเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเหรียญนะครับที่นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับให้ทุกคนจดจำตามที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็นะครับอยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆควรที่จะนะครับบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ฟังด้วยจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับว่าเหรียญมีราคาไม่มีราคานั้นเป็นอย่างไรให้ย้อนกลับมาฟังคลิปเอานะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับอันดับแรกเลย เป็นอะไรที่จำง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆจำในเรื่องของด้านหน้าของเหรียญให้ดีนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะ ฮะจำแบบนี้ก่อนเลยนะครับด้านหน้านี่เป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเป็นขนาดใหญ่แบบนี้ ซึ่งนะครับต้องบอกว่านะครับเหรียญที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้นั้นมีมากมาย นะครับมีมากมาย นะครับแต่ว่าผมจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับเหรียญที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะครับตามด้านหน้าพอเลยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งให้ดูนะครับง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ในตลาดนักสะสม มีหลายปีพศครับ ผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังว่ามีอยู่1ปีพศนะครับที่นักสะสมมีการค้นเจอกัน นะครับในส่วนของพระเศียรใหญ่ พระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กนี่พระเศียรเล็กนี่มีมาตั้งแต่ปี29นะครับ29เราก็รับซื้อ นะครับแล้วก็เนิ่นนานมาจนมาถึงปี51ครับ ปี51เนี่ยเป็นจุดข้อสำคัญนะครับเพื่อนๆครับปี51นั้นมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับมาเป็นปี52แล้วเป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้ ซึ่งนักสะสมนี่นะครับเขาตามหากันคือปี 51 ที่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ครับ ใครที่มีพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับพลิกหลังเลยสังเกตที่พ.ศ. 2551 นะครับจำให้ดีนะ 2551 นะครับซึ่งเป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้นะครับผมประเมินสูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ 5,000 ครับ ถ้าเป็นปีอื่นไม่รับนะครับไม่รับนะ ยืนยันว่าไม่รับรับแค่ปี 51 เท่านั้น ที่เป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้นะครับลองพลิกดูครับจะหัวตรงหัวกลับไม่ซีเรียสไม่ต้องไปดูอย่างอื่นดูแค่ด้านหน้ากับปีพศพอเอาแค่นี้พอเลยนะครับก็คือด้านหน้าเป็นพระพักตร์ใหญ่แบบนี้และเป็นปี 51 นั่นเองครับทุกคนครับเป็นสิ่งที่นักสะสมตามหาและก็ทางเราก็ตามหาด้วยท่านเพื่อนมีรีบแอดไลน์เรามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับอยากจะฝากด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพจะ ครอปข้อมูลตรงนี้นะครับไปไว้ในช่องของมิจฉาชีพนะครับอย่าลืมโปรไฟล์เราด้วยนะครับ Siam Channel เท่านั้นนะครับถ้าเป็นโปรไฟล์อย่างอื่นชื่ออื่นนั้นมิจฉาชีพทั้งหมดที่เอาคลิปวิดีโอของเราไปแอบอ้างครับ มาในส่วนของเหรียญที่2นะครับต้องบอกไว้เลยว่านี่คือเหรียญที่จะทำให้ทุกคนนั้นพลิกชะตาชีวิตครับ อาจจะมีเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับถ้าใครให้ณขณะนี้ 100,000 บาทอย่าขายนะครับ เราให้มากกว่า 100,000 ก็แล้วกัน นะครับเรามีความเชื่อว่าถ้าใครพบเจอหรือครอบครองอยู่ ในภายภาคหน้าอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทนะครับถ้าเป็นสภาพของผมสวยๆนะครับอาจมีมูลค่าสูงถึง 2 ล้านบาทนะครับใครให้100,000อย่าขายนะครับถ้าใครหาเจอนะถ้าใครครองอยู่นะครับเราให้มากกว่า 100,000 ต่อเหรียญเลยทีเดียวนะครับเอามาดูข้อมูลครับเพื่อนๆครับสำหรับเหรียญที่เป็นกระแสแรงที่สุดนะฮะตลอดกาลเลยนะครับในขณะนี้ข้อมูลนั้นมีในหนังสือนะครับแต่ตัวเหรียญเนี่ยเรายังมิอาจทราบได้นะครับว่าอยู่กับใครนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับทุกคนดูข้อมูลไว้ใครที่มีเหรียญด้านหน้าแบบนี้ท่านมีโอกาสแล้วครับ มีโอกาสแจ็คพอตนะครับยืนยันว่า Siam Channel รับซื้อจริงนะครับไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองนะครับฟังข้อมูลดีๆนะครับด้านหน้าเหรียญคุณเป็นแบบนี้ไหม ที่มีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ ด้านข้างเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชไหม ฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 หรือเปล่า ขอบเหรียญเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับ ขอบเหรียญมีลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับดูดีๆนะครับทุกคนครับตั้งใจฟังแล้วก็เอาข้อมูลให้ดี นะครับ เหรียญต้องไม่มีการผ่าตัดใดๆนะครับ ต้องไม่มีการผ่าตัดใดๆนะครับ นะฮะย้ำนะครับต้องไม่มีการผ่าตัดใดๆถ้ามีการผ่าตัดอาจจะมีการแปลงเหรียญก็ได้นะครับเพราะเหรียญราคาสูง นะครับ มีขอบแบบนี้นะครับให้ดูละเอียดและก็ดูสวยงามเป็นปราณีตนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเหรียญราคาสูงเนี่ยนะครับทาง Siam Channel มีการส่องกล้องนะฮะจุลทรรศน์ดูด้วยนะครับว่าคุณมีการแปลงเหรียญมาหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกหลังให้ดูนะครับว่าเป็นรุ่นอะไร นะครับฟังข้อมูลให้จบนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งต้องฟังข้อมูลให้จบนะครับสำหรับเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับ ด้านหลังเหรียญคุณเป็นแบบนี้ไหม นะครับมาถึงจุดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนร้องวู้ว้าววู้ว้าวหมดเลย นะครับว่ามีแน่ๆเลยมีเยอะจริงๆด้วยมีมากมายก่ายกองเลยไม่ผิดครับ ไม่ผิดที่ทุกคนมีเยอะแต่ผมจะชี้จุดสำคัญนะครับให้ทุกคนท่องจำไว้ในใจนะครับด้านหลังเหรียญต้องเป็นหัวหงส์แบบนี้ นะครับและก็ด้านล่างต้องเขียนคำว่า5บาทแบบนี้ นะครับหัวหงส์5บาทประเทศไทยและมีพศกำกับอยู่พศที่ผมจะพูดถึงนะครับจำให้ดีนะครับจำและให้จำให้ขึ้นใจด้วยนะครับพศที่เราตามหาและก็นักสะสมตามหากันทั่วประเทศนั้นคือปีพศ 2529 ครับ เหรียญเนี่ยนะครับในข้อมูลหนังสือเนี่ยผลิตออกมา3พศนะครับ มี29 30 31นะครับที่พบเจอเยอะที่สุดก็คือปี30รองลงมาปี31หายากที่สุดในปัตตภีนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของความหายากในเหรียญ5บาทครับคือ ปี 2529 ครับ จึงมีราคานะครับมูลค่านะครับอาจสูงถึงหลักล้านและภายภาคหน้าอาจสูงถึง2ล้านบาทนะครับถ้าใครเจอ2529นะครับเหรียญหงส์รุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้นะ2529นะครับใครให้ราคา 100,000อย่าขายนะครับอาจารย์สยามให้มากกว่า 100,000 ในขณะนี้ถ้าไม่มั่นใจมี29ติดต่อมาและมารับเงินสดกับผมได้เลยแอดไลน์ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอครับ @801AXIR นะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับถ้าไม่ใส่แอดไม่ติดนะต้อง @801AXIR ครับ2529ใครให้ 100,000อย่าขายผมให้มากกว่า 100,000 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับย้ำอีกครั้งหนึ่งหากท่านไปเจอคลิปวิดีโอของ Siam Channel นะครับในโปรไฟล์ที่ไม่ใช่ Siam Channel นั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างนั่นเองเดี๋ยวเพื่อนๆจะขายไม่ได้นะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ